เธอเรามาอีกแล้วนะจ๊ะ แบกโชคมาขนาดนี้ก็คงไม่ได้มาทำกับข้าวให้ดูหรอกเนาะก็วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของตัว AIR CUP นะคะ เพราะว่าหลินเนี่ยเพิ่งเอาตัว AIR CUP กลับมาขาย หลายๆคนก็มีคำถามว่ามันทำงานยังไงนะคะ แล้วก็ AIR CUP เนี่ยเอ้ยมันเป็นถุงลมอะไรบางคนก็ยังไม่รู้หลินเคยเอามาขายคือตอนนั้นผลิตเอง ตั้งแต่เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วเลยแหละ ที่เอามาเนาะก็แล้วก็หยุดผลิตไปเพราะว่ามันมีปัญหาในการผลิตนิดหน่อย แต่ตัวเนี้ยเราเอากลับมาขายใหม่ แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้ผลิตเองแล้วนะคะ คือเป็นการนำเข้าเดี๋ยวหลินจะมาอธิบายเนาะว่า AIR CUP เนี่ยทำงานยังไงนะคะ แล้วก็ใช้กับรถแบบไหนยังไงค่ะ คำถามที่เกิดขึ้นมันมาจากคลิปนี้นะคะ ไปดูก่อนว่า ทำไมถึงมีคำถามเกิดขึ้นว่าเฮ้ย AIR CUP อ่ะมันยกรถได้หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันแค่ทำให้สปริง หดลงแข็งขึ้นไปดูคลิปค่ะ ถ้าจะเห็นจากคลิปนะคะก็คือเวลาใส่ลมเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัว AIR CUP เนี่ยจะดัน ตัวสปริงให้เตี้ยลงหรือให้แข็งขึ้นคือให้ระยะยุบลดลง มันเป็นอย่างนั้นเนื่องจาก ในคลิปอะค่ะไม่มี น้ำหนักกดทับบน AIR CUP นะคะ โดยตามหลักการที่แท้จริงเนี่ยปกติคือโช้คตัวนี้กับสปริงจะอยู่ในรถถูกไหมคะ ก็ถ้าในลักษณะการที่อยู่ในรถเนี่ยลักษณะของสปริงกับโช้คที่จะอยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าแกนโช้คจะหดลง ยุบลงด้วยการรับน้ำหนักของรถ และสปริงก็จะยุบตัวลงนึกออกไหมคะ เพราะมันมีโหลดของรถน้ำหนักของรถกดทับอยู่ การที่เห็นว่า AIR CUP เนี่ยกดทับลงไปที่สปริงโดยที่ไม่ได้ยกขึ้นเนี่ยเพราะมันไม่มีโหลดหรือไม่มีน้ำหนักกดทับ และแกนโช้คเนี่ยมันสุดแล้ว มันไม่ได้กดมันไม่ได้ถูกกดนึกออกไหมคะ มันก็ไม่สามารถยกขึ้นได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าการที่ถุงลมมีลมปุ๊บมันจะกดสปริงแทน แต่กับการถ้าไปอยู่ในรถแล้วมีน้ำหนักโหลด ตัวเนี้ยสปริงเนี่ยมันยุบอยู่แล้ว การใส่ลมเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มโหลด ไม่ได้เพิ่มน้ำหนัก มันจะเป็นการที่ใส่ลมแล้วถุงลมจะยกขึ้นตามคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปที่ถูกต้องในการที่ AIR CUP ทำงาน ไปดูกันนะคะ เราก็รู้หลักวิธีการการทำงานของ Air Cup แล้วเนอะไม่มีคำถามแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายคำถามมากว่าลูกค้าเข้ามาว่าแบบ เอ๊ะเอ้ยมันยกรถได้เหรอทำไมในรูปในคลิปมันถึงเป็นการที่กดสปริงลง เรารู้แล้วเนอะว่ามันไม่ใช่นะคะ มันคือการยกรถขึ้น แล้ว Air Cup เหมาะกับการใช้กับรถอะไรนะคะ เรามาดูกันนะ